มีนักท่องเที่ยวต่างชาติหลายคนเลยที่เขารู้สึกชื่นชมประเทศไทยในเรื่องของการจัดการนักท่องเที่ยวได้อย่างดีมาก คือประเทศไทยก็เหมือนเป็นประเทศท่องเที่ยวอยู่แล้ว พอมีนักท่องเที่ยวมาเยอะๆเนี่ย คนไทยจัดการได้ยังไง แล้วเทียบกับบางประเทศที่อยู่ใกล้ๆกันนะนะ เวลามีนักท่องเที่ยวมาเยอะๆนี่ก็มีแต่คนบ่น ปัญหาหลักๆเลยก็คือเป็นคนละประเทศกันวัฒนธรรมอะไรต่างๆ มันก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ทั้งภาษาท่าทางการพูดกฎข้อห้ามอะไรต่างๆกฎกติกาในเขตๆนั้นเนี่ยชาวต่างชาติเขาก็ไม่รู้เรื่องหรอก ก็เหมือนว่าเวลาที่เราจะไปสักประเทศเนี่ยเราก็จะกังวลนั่นกังวลนี่นะว่าจะทำอะไรที่ไม่ถูกตาเขาหรือเปล่า แต่ว่าชาวต่างชาติรู้สึกสบายใจมากนี่เขาก็มาพูดเรื่องนี้กัน อย่างชาวออสเตรเลียเขาบอกว่า ผมเคยเดินทางไปหลายประเทศเลยในอาเซียนทั้งเวียดนาม อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ แต่ว่าประเทศไทยนี่คือประเทศที่จัดการนักท่องเที่ยวได้แบบว่า balance มาก ก็คือรู้ว่านักท่องเที่ยวเขาอยากจะได้อะไร แล้วก็ไม่มีการประจบด้วยนะ เวลามีปัญหาอย่างเช่นโดนแท็กซี่โกงราคาเนี่ย อันนี้มีทุกประเทศผมบอกเลย ตำรวจท่องเที่ยวของไทยเท่านั้นที่จะช่วยแบบเร็วมาก เวลาไปติดต่อตำรวจท่องเที่ยวนะ ไม่ใช่แค่ว่าตอบกลับเร็วเท่านั้น แต่ว่าพูดจาดี เข้าใจอารมณ์ของเราด้วย ไม่ปัดปัญหาทิ้งไปเหมือนบางประเทศ อ่าอันนี้เขาไม่ได้บอกว่าเป็นประเทศอะไร คนไทยเองก็มีวัฒนธรรมที่ไม่รุกรานด้วย ไม่มีใครมาคุกคามให้เข้าร้านหรือว่าซื้อของแบบไล่ตื้อนะ แบบประเทศจีน เวลาเราบอกว่าไม่เอาครับเนี่ย เขาก็แค่ยิ้มแล้วก็เดินจากไปไม่มีดราม่า ที่สำคัญก็คือคนไทยนะเข้าใจว่าการท่องเที่ยวนี้มันสำคัญกับประเทศนะ เขาก็เลยดูเหมือนจะให้เกียรตินักท่องเที่ยวแบบพอดีพอดี ไม่มีการอวยแล้วก็ไม่ดูถูกด้วย ผมว่านี่มันไม่ใช่แค่เรื่องของระบบแล้ว แต่ว่าเป็น mindset ของทั้งประเทศ ที่เห็นนักท่องเที่ยวเป็นแขกจริงๆ เพราะบางทีก็จะมีแบบว่าลูกค้าคือพระเจ้า บางคนก็ลูกค้าคือเหยื่อ แต่ว่าของคนไทยนี่ลูกค้าคือลูกค้า ไม่ซื้อก็ไม่ต้องซื้อ แต่ถ้าซื้อก็จะขอบใจมาก ทีนี้คนจากอิตาลีครับ เขาบอกว่าตอนที่ไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นน่ะ รู้สึกแบบว่าไม่เหมือนพยายามจะต้องไม่ทำผิดอยู่ตลอดเวลา จะขยับอะไรแบบไหนกลัวแต่ว่าจะผิดกฎเพราะว่าญี่ปุ่นเขาค่อนข้างจะเคร่งครัด แต่พอมาที่ไทยก็รู้สึกว่าผ่อนคลาย แต่ก็ปลอดภัยด้วย มีอิสระเยอะ แล้วก็มีระบบรองรับที่ดีอย่างเช่นจุดให้ข้อมูล ตำรวจท่องเที่ยว คนแปลภาษาอังกฤษในประเทศไทยมีเยอะมากเลยนะ เยอะกว่าที่คุณคิด มีอยู่ครั้งหนึ่งก็เคยทำพาสปอร์ตหายอยู่ที่พัทยา ตำรวจไทยคนนั้นพูดภาษาอังกฤษไม่เก่งฉันรู้ได้เลย แต่ว่าเขาน่ะพยายามสุดๆที่จะเข้าใจฉัน ทั้งโทรหาสถานทูตให้ช่วยประสานกับโรงแรม สุดท้ายฉันก็ได้ของคืน แล้วไม่มีใครมองฉันแบบว่าโง่ทำของหายเองอะไรแบบเหมือนประเทศอื่นด้วยนะอ่าแต่เขาไม่ได้บอกว่าเหมือนของประเทศไหน อีกอย่างที่ต่างเลยก็คือคนไทยน่ะ ไม่ทำเหมือนกับว่านักท่องเที่ยวเป็นตู้ เอ ที เอ็ม ราคาของมีสองมาตรฐานบ้างอะไรแบบนี้นะ แต่ส่วนมากก็จะแฟร์ๆนั่นแหละ คนขับแกร็บก็ไม่โกง ร้านอาหารก็ไม่ฟันหัว มันก็เลยรู้สึกปลอดภัยทั้งเงินในกระเป๋าแล้วก็ในจิตใจ ต่อมาเป็นชาวฝรั่งเศสเขาบอกว่าผมว่าคนไทยนะมีทักษะการอ่านอารมณ์นักท่องเที่ยวที่ดีมาก อย่างเช่นถ้าผมเดินตลาดแล้วดูแบบไม่อยากจะคุยนะอยากดูเฉยๆนั่นแหละคนขายเขาจะไม่เข้ามายุ่ง แต่ถ้าผมเริ่มยิ้มนะเขาจะยิ้มกลับทันทีเหมือนกับรู้จังหวะเลย คนไทยส่งยิ้มได้แม่นยำมาก ระบบภาครัฐบางทีก็ช้าบ้าง แต่เรื่องของปฏิสัมพันธ์ระหว่างคนกับคนน่ะผมว่าไทยชนะประเทศอื่นแบบขาดลอย ก็เคยมีครั้งหนึ่งผมโดนโกงค่าเรือที่เกาะล้าน คนท้องถิ่นน่ะช่วยผมเคลียร์ให้นะจนได้เงินคืนด้วย ทั้งที่จริงๆแล้วอะเขาไม่ต้องทำก็ได้ แต่เขาบอกว่ามันเสียชื่อประเทศ อันนี้ผมประทับใจนะ แล้วอีกเรื่องก็คือความพร้อมของเมืองท่องเที่ยว ไทยมีช่องทางภาษาอังกฤษเยอะสำหรับชาวต่างชาติ คือเป็นความพร้อมสำหรับนักท่องเที่ยวจริงๆ ไม่ได้แค่แต่งเมืองให้ดูดี แต่ทุกอย่างนะใช้ได้จริงหมดเลย ต่อมาเป็นชาวเกาหลีใต้ครับ เขาบอกว่าในไทยนะฉันรู้สึกว่าเป็นผู้มาเยือนนะ ไม่ใช่แค่นักท่องเที่ยวที่เอาเงินมาทิ้ง คนไทยต้อนรับอบอุ่นมาก แล้วก็ไม่ได้มีความพยายามที่จะยัดเยียดอะไรใส่ฉันด้วย เวลาที่ฉันถามทางน่ะ คนไทยเขาจะช่วยด้วยใจจริงๆ ไม่ใช่แค่ชี้ไปมั่วๆเหมือนบางประเทศ อ่ะ คนนี้ก็บางประเทศอีกแล้ว บางครั้งถึงกับเดินพาไปเลยนะ แล้วก็ไม่มีการขออะไรตอบแทน ระบบการท่องเที่ยวก็ยืดหยุ่น มีทัวร์ให้เลือกแบบจริงใจ ไม่หลอกขายให้มันแพงเกิน แล้วที่สำคัญนะ มีการ safe ระดับดีมาก โดยเฉพาะสำหรับผู้หญิงที่เดินทางคนเดียวเนี่ย ฉันนะเคยเดินหาของกินตอนดึกๆในกรุงเทพ ไม่มีความรู้สึกว่าอันตรายเลย นี่แปลกมากเลย ประเทศไทยตอนค่ำๆจะมีผู้หญิงที่เดินคนเดียวอยู่หลายคน ประเทศนี้ปลอดภัย ทั้งหมดนี้มันทำให้รู้สึกว่าประเทศไทยน่ะไม่ได้ขายแค่สถานที่ท่องเที่ยว แต่มีการขายประสบการณ์ของมนุษย์ที่คนทั้งประเทศพร้อมสร้างให้เราแบบเป็นธรรมชาติ ทีนี้เป็นความเห็นของคนอเมริกา เขาบอกว่าผมเป็นพวกชอบแบ็คแพ็คไปหลายประเทศแบกกระเป๋า แต่ถ้าเอาจริงๆแล้วถ้าไปเทียบกับแถบอาเซียนนะ ไทยน่ะคือประเทศที่ครบที่สุดแล้วสำหรับการท่องเที่ยวสำหรับนักท่องเที่ยว ผมเคยครั้งหนึ่งไปลาวแล้วต้องเดินหาตู้ เอ ที เอ็ม กันกลางดึกเลย เพราะว่าไม่มี คิว อาร์ ไม่มีบัตร แต่ในประเทศไทยก็ใช้ Grab ได้ มีบัตรผู้โดยสาร มี Google Map ขึ้นทุกวัด แม้แต่คนขายน้ำเต้าหู้นี่ก็ยังมีการรับโอนเงิน คือจ่ายด้วยเงินสด หรือจ่ายด้วยเงินโอนได้ แต่สิ่งที่ผมว่าคือหัวใจของคนไทยเลยนะก็คือการที่เขาไม่ตัดสิน ผมสักเต็มแขนเลยนะ เดินเข้าร้านอาหารบ้านๆ คนก็มองแต่เขาไม่ได้แสดงความรู้สึกอะไรมาก ไม่เหมือนบางประเทศที่พอเห็นรอยสักก็คือมองเหมือนเป็นอาชญากรเลย ผมว่าไทยนี่ไม่ได้ใช่แค่เปิดรับนักท่องเที่ยวแล้ว แต่มีความเข้าใจนักท่องเที่ยวสูง ให้พื้นที่ให้เสรีภาพ แล้วค่อยจัดการระบบครอบไว้แบบไม่รู้ตัว นี่แหละประเทศที่เข้าใจว่าการต้อนรับมันไม่ใช่แค่เรื่องของรอยยิ้มแล้ว แต่เป็นการทำให้เรารู้สึกปลอดภัย คนต่อมาเป็นชาวเยอรมนี เขาบอกว่าสิ่งที่ทำให้ฉันประทับใจในไทยน่ะไม่ใช่แค่ความสวยของทะเลหรืออาหารไทย แต่จริงๆแล้วมันก็คือความพร้อมที่ไม่ต้องโชว์ ทุกอย่างดูด้วยตาเปล่าเนี่ยอาจจะดูเหมือนไม่มีระบบ แต่จริงๆแล้วนี่มัน work มาก ลองไปเดินหลงที่ตลาดจีนในเยาวราชดูสิ จะมีวินมอเตอร์ไซค์ที่ไม่พูดภาษาอังกฤษเลยสักคำหนึ่งมาช่วยเรา แล้วเขาก็จะใช้ Google Translate พูดกับคุณ แถมยังมีการเรียกแท็กซี่ให้ด้วย ไทยเป็นประเทศที่เข้าใจความหลากหลายของนักท่องเที่ยว จะเที่ยวถูกเที่ยวหรูจะสายธรรมชาติหรือว่าสาย nightlife ก็จะมีของให้หมดเลย แล้วก็ไม่มีการดูถูกดูหมิ่น ไม่ต้องแต่งตัวหรูเพื่อที่จะเข้าร้าน ไม่มีสายตาเหยียด แล้วก็ไม่เหมือนบางประเทศที่พอมีนักท่องเที่ยวเยอะแล้ว ก็เปลี่ยนแนวทาง ไทยนะยังคงแบบเดิมเลย นิสัยเดิมยิ้มง่าย พูดจาดี อาจจะมีบางคนที่หลอกนักท่องเที่ยวอยู่บ้างนะ แต่ก็สัดส่วนน้อยมาก แล้วชาวบ้านก็จะบอกเราเองว่าอย่าไปเชื่อเจ้านั้นเจ้านี้ คนต่อมาเป็นชาวเวียดนามครับ เขาบอกว่าขอบอกตรงๆเลยว่าผมได้อยู่ประเทศไทยมาหลายปีแล้ว แล้วรู้เลยว่าประเทศไทยน่ะเข้าใจวิธีการดูแลนักท่องเที่ยวมากที่สุดในภูมิภาค ไม่ใช่แค่เพราะว่ามีตำรวจท่องเที่ยวนะ แต่คนไทยทั่วไปก็พร้อมช่วยโดยที่ไม่ต้องให้รางวัลอะไรเขาเลย ผมเคยทำกระเป๋าหายบนรถบัส คนขับน่ะหยุดรถให้ทั้งคันเลยแล้วช่วยหาให้ด้วย ไม่มีดราม่า ไม่มีคำว่าปัญหาของคุณ ไม่ใช่ของผม ไม่มีเลยนะคำแบบนี้ อีกอย่างที่ชัดเจนเลยก็คือคนไทยรู้ว่านักท่องเที่ยวคือแขก ไม่ใช่คนรวยต่างชาติหรือว่าคนมาโกย ก็เลยไม่ค่อยมีความรู้สึกแบบว่าความเกลียดแอบแฝงเหมือนบางประเทศ และสุดท้ายน่ะ คนไทยมักจะพูดคำว่าไม่เป็นไรบ่อยๆ ก็เป็นเหมือนคำเล็กๆที่ทำให้คนแปลกหน้าอย่างผมรู้สึกว่าโอเค ฉันปลอดภัยที่นี่ จบแล้วครับความเห็นบางส่วนเกี่ยวกับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวประเทศไทยแล้วบอกว่าประเทศไทยเนี่ยมีการจัดการดูแลนักท่องเที่ยวได้ดีที่สุด ทั้งๆที่คนไทยก็ไม่ได้ฝืนทำอะไรที่ไม่ได้เป็นตัวเองเลย คนไทยก็แค่ทำแบบที่เป็นคนไทยเนี่ยแหละ อาจจะยุ่งยากเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงเรื่องภาษาแต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไร เขาก็เลยประทับใจกัน อ่าก็ประมาณนี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ